Bael ตั้งแต่เห็นโมเดลเจ้ากระป๋อก็รักเจ้ากระป๋อเท่า Valak เลยครับตอนนี้เราไม่รักใครทั้งนั้นแหละ Bael เราก็ไม่รักแล้ว ป้าโกรธแล้วจะใครจะเก็บขี้แมวให้ Valak มาเก็บสิให้ Valak เขาให้ป๋อมาเก็บสิไม่เก็บแล้ว ก็จะย้ายบ้านหนีทุกคนเลยไอ้เสียงเคร่งเอ้ย ด่าตัวเองไม่ได้ด่า Bael นะ ใครจะพาเจ้ากระป๋อไปห้องเย็นไม่ต้องมาห้องเย็นฉันจะไม่ต้องการให้ใครมาห้องเย็นฉันทั้งนั้นไปอยู่ Azazel ไป แต่เอ๋สวัสดีไทนี่ฉันเห็นหน้าเธอแล้วฉัน คิดถึงเธอจังเลยนะ <laughs> เกือบพานใส่ไทนี่แล้ว <laughs> คิดถึงเธอจังเลยไทนี่ไม่เจอตั้งหลายวันอู้งานไปไหนมาฮะ เจ้ากระป๋อบินไปเลยฮะเดี๋ยวฉันจะให้ตั๋วบินถาวร เดี๋ยว ให้เลี้ยงคนเลย ถ้าป้าไม่รัก Bael แต่ข้าวรัก Bael นะ นั่นฉันรู้อยู่แล้วเธออยากบินเป็นเพื่อน Bael ไหมล่ะ โอ้ยกระดูกกระเดี่ยว กระดูกกระเดี่ยวไม่ค่อยดี เปิดมาเจอเด็กขี้เหวี่ยง จะไม่ห่มผ้าให้แล้วนะ ไม่ต้องมาพูดเลย Bael รักเจ้ากระป๋อก็ไปห่มผ้าให้เจ้ากระป๋อสิ รัก Valak ก็ไปห่มผ้าให้ Valak สิ ฉันห่มผ้าให้ตัวเองได้ฉันตัวใหญ่พอ ไม่เป็นไรฉันนอนบนเตียงคนเดียวได้ กูอยากเล่นหนึ่งหนึ่งว่ะ
นี่จะเหลาหัวกูจริงเหรอวะ
เออกูเรียกกับเขาหัวมานานแล้วว่ะกูไม่ได้สัมผัสมานานแล้วว่ะ
คือ มึงเยอะก็เข้าเกมมาเลยว่ามาเลย หาแล้วอ่ะ
เครดิตไม่จำกัดไม่สนข้อจำกัดการซื้อโอเค
น่าคิดถึงชะมัดเลยไม่ได้เล่นนานจัด
เออน่าคิดถึงมากเลยกูอยากจะเหลากระวานลงมานะแล้วมึงปล่อย skill มาดิมีเท่าไหร่มึงก็ปล่อยมาให้หมดดิ
ก็มาเลยเดี๋ยววะ
อ้า กูถามจริงกูตาบอดกูตา
โอ้โอ้ โอ้กูยิงไม่โดน
กูตาบอดอยู่มึงยิงไม่โดนเหรอ
ใช่ วันนึงดิจะอะไรจะไม่เข้าตัวเลยเพิ่งทำงานเสร็จใจเย็น
เออ พยายามจะอ้อนฉันอย่างนั้นเหรอ
อ่อนนะ เออ เออเออ โอ้โอ้โอ้ ช่วยกูกระจอกว่า อาจจะต้องกลับมาเล่นเอเปกก็น่าจะเป็นอะไรที่
ก็น่าสนใจเหมือนกันนะเอพิกนะฮะ
ดีเหมือนกันนะ อืม
ดักยิงกูดักยิงกู
โอเค
โอป้าจะไม่หายโกรธจริงเหรอ ไม่ก็ไม่ได้โกรธก็รักป๋อนี่ก็รักโจกป๋อดีนี่ก็รักโจกป๋อก็ได้นี่ โอ้ยไอ้สัส เฮ้ยนัดเดียวว่ะนัดเดียวเข้าหัวแต่กูยังติดสตันอยู่นะ
เออ เออ
เสียงฟ้าดูสะใจมากตอนนี้เราเริ่มจะนำเลยเพราะว่าไอ้โต้หัวมันแตก3 รอบแล้ว
แตกใช่ไหมหัวแตกใช่ไหม
เฮ้ยไอ้เชี่ยไอ้
แตกใช่ไหมแตกใช่ไหมกูไม่ไหวแล้วกูแตกใช่ไหมกูปรับภาพมากูบอกเลยมึงรัวแน่
มึงไปทำอะไรมาวะ
หัวแตกใช่ไหม ยิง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 เลยจะร้อยกูร้อน
เออ ได้ก็เจ๋งดีก็เจ๋งดี
ไอ้ยี่เดินยิงด้วยนะเดินยิงด้วยนะ
เดินยินมา
เก่งแค่ไหนวะเก่งแค่ไหนวะเดินยิงด้วยนะไอ้นี่นะมึง
คุณ
เฮ้ย
อีโต้เอาไปกูชักโกรธมึงละเอาไว้แดกกูไม่ได้กด skill ใส่มึงมานานแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รอบกัดรอบกัด ไอ้เชี่ยนี่รอบกัด
เฮ้ยเมียพูดกูขำเมีย
ไอ้เชี่ยนี่รอบกัดกูเหรอฮะ มึงรอบกัดกูเหรอมึงอาจจะเหลี่ยมกับกูเหรอ
พี่อย่าพูดที่กูขำเลยนี่
เฮ้ยไอ้สัส
ยี่นี่เหลี่ยม
เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่จะเหลี่ยมกูด้วยเหรอ
เฮ้ยกูยังไม่ตายวะกูยังไม่ตาย
สวัสดี Valak ด้วยนะ สวัสดี Valak ด้วยนะ
เอาศพให้
สวัสดีวาวาปู่โกรธอะไรไม่รู้อ่ะโกรธอะไรไม่รู้อย่างนั้นเหรอ บอกว่าจะไม่รู้โกรธอะไรอย่างนั้นเหรอมาปั่น ฮะ มันต้องจีบกันหน้าสลอนแล้วบอกไม่รู้อย่างนั้นเหรอฮะ รู้ไหมโต้รู้ไหม
รู้ เออเอากูให้ตายอ่ะเอากูให้ตาย
กูรู้ <laughs> มึง กูชอบไม่ไหวแล้วกูเดือดกูโกรธมาก ไอ้พวกนี้
อ๋ออ๋อ
โตเอาอีกแล้วอีกแล้ว
เอาให้กูตายไปเลย
<laughs> วู้
น้อยกูตายไปเลย ว่าจะไม่ใช้ปืนนี้แล้วอ่ะ สุดท้ายฉันได้กลายเป็นหมาที่จดต่อ
ไอ้มึงใช้ปืนอะไรไอ้มึงใช้ปืนอะไร ไอ้สัตว์โต ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้โตยา ไอ้เชี่ยนี่
เขาเอาหมาที่จนต่อน่ากลัวที่สุดเลย ไอ้ขี้โกงโอ้
ไม่มึงก็ขี้โกงกูก่อนนะ
อะไรกูไม่ได้เล่นสไนนะ
กู
เอาหัวมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย
อะไรไปเลย
อย่าโกง
เอาเรื่องมึงไม่เอาสนายยิงอ่ะ
อย่าโกง มึงก็โกงอ่ะไม่เอาใหม่เลย
กู ไอ้เชี่ย
เอาใหม่
ไอ้เชี่ยนี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมึงบินมาก่อนอ่ะมึงขี้โกงไม่เอาไม่ได้ไอ้ขี้โกง
อิจฉา อิจฉาฉันเลยสิอย่างนั้นเหรอป๋อฉันอยากให้ถาวรนายมากเลยเอานี่ไป ไปนั่งจีบกันในดิสกันนะฉันไม่สนพวกนายหรอกนะ จีบกันให้หนำใจเลย
บินมาทำไม
ไปเลยไปเลยมาจงมาจงมาจง
ทำไม อย่าไม่เอาเลยกูแตก กระจอกชิบหาย จอกหายแม่งกระจอกเกิน ดูดิเผาศพให้ เก่งเรื่องไหนวะ คิดคิวได้เยอะ จะแบบชนะกูตลอดนะฮะ ไม่ได้เลยเว้ยไม่มีทางหรอก ตัดลมแรง
จะรอบกัดกูเหรอจะรอบกัด
เออแล้วทำไมกูยิงไม่ตาย
จะรอบกัดกูเหรอ จะรอบกัดกูเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อลูกตาของฉัน เฮ้ยเชี่ยปาดหัวด้วย
ปวดหัววะ เริ่มไม่ค่อยชอบรสชาติมาแล้วอ่ะ เอากูให้ตาย กูเกือบตายรู้ว่ากูเกือบตายมากแล้ว มึงเดินทำไมวะจะเดินทำไมวะ โอ้ โอ้ เจ็บน้ำหนอง
ปล่อยเชียร์หนายิงกูได้แล้วไอ้เวน
โอ้ โอ้
เชี่ยเฮ้ยโดนสตัน
จริงจริง
อย่า เห็นโต้เป็นสนามอารมณ์อย่างนั้นนะ เธอกล้าพูดอย่างนั้นนะ ฮะ ฉันต้องรู้สึกยังไงฮะลูกชายฉันไม่เคยบอกรักฉันเลย แต่จู่ๆก็บอกรักชกกระป๋อฮะ กับบอลหลักอย่างนั้นเหรอก็ดีนี่ ไอ้โต้ไอ้เวน
มึงยิงมันไปว่ามึงคิดว่ามึงยิงเขา
เออกูยังโดนมึงไอ้สัส
โอ้ปวดหัว
มึงเวลเท่าไหร่วะกูอยากรู้จังเลยมึงเวลแค่70อะกูเวลแค่26คนอื่นเขาบอกว่ากูเป็น smurf กันหมดแล้วทั้งที่กูเพิ่งเล่นเนี่ยฮะ